ในช่วงนี้เราจึงเห็นชัดเจนว่าในวัดเราเนี่ย ค่อนข้างที่สงบสงัดวิเวก แล้วก็ อยู่เป็นอิสระ หลีกเล้นได้ ไม่คุกคีจึงเป็นโอกาสที่พวกเราจะได้รีบเร่งเอาโอกาสนี้แหละมารีบเร่งในการอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยความภาคความเพียรเพราะโอกาสที่เป็นสัปปายะอย่างนี้มันไม่ใช่จะอยู่กับเราได้ตลอดไปหรืออยู่กับเราได้อย่างยืนยาวเพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่อนิจจังถ้าหากขนาดว่ามีความวิเวกมีความสงัดความไม่คุกคีความเงียบความสงบพร้อมสมบูรณ์เป็นสัปปายะแก่พวกเราแล้วพวกเรายังทำความเพียรไม่ได้แล้วถ้าเกิดไปเปลี่ยนแปลงไปสู่ความคุกคีสู่ความ อึกระทึกคุกอะไรต่ออะไรมากมายไก่กองมาสภาพแวดล้อมอย่างนั้นซึ่งมันไม่เป็นสัปปายะสำหรับการปฏิบัติธรรมเท่าไหร่แล้วเราจะปฏิบัติธรรมได้อย่างไรเล่า เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้โอกาสอันนี้แหละที่พวกเราควรจะเอาเป็นโอกาสในการอบรมจิตอบรมใจของเราให้มากให้ยิ่ง แต่เพราะถ้าเราปฏิบัติ ในโอกาสความเหมาะสมอย่างนี้จนสร้างหลักฐานขึ้นมาภายในจิตในใจของเราจิตใจของเรามีหลักธรรมแล้ว แม้เราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตามหลักธรรมนี้แหละ จะ หนุนส่ง การประพฤติปฏิบัติของเราไปได้เรื่อยๆเพราะว่าการสร้างธรรมขึ้นมา ภายในจิตในใจของเราถ้าใจเราเป็นธรรมแล้วมันอยู่ที่ไหนก็เป็นธรรม ถ้าป่า สร้างป่าขึ้นมาในจิตในใจของเราได้แล้วคือสร้างความสงบความวิเวกความสงัดขึ้นมาในจิตในใจของเราได้แล้วแม้อยู่ในตลาดมันก็เป็นป่าอยู่ในตลาดกลางเมืองมันก็ยังเป็นความวิเวกเป็นความสงัดเพราะมันสงัดอยู่ที่ภายในจิตในใจของเราแล้วแต่ถ้าจิตใจของเรายังไม่เป็นป่าจิตใจของเรายังไม่สงบยังไม่สงัดเราก็ต้องอาศัยความสงบความสงัดภายนอกอาศัยป่าภายนอกเนี่ยมันเป็นตัวหนุนเพื่อจะสร้างป่าขึ้นมาภายในจิตในใจของเราสร้างความสงบความสงัดขึ้นมาภายในจิตในใจของเราถ้าจิตใจของเราเป็นป่าจิตใจของเรามีความสงบมีความสงัดแล้ว เราไปอยู่ที่ไหนมันก็สงบสงัดไปหมดอยู่กลางตลาดมันก็สงบสงัดเพราะมันสงบสงัดอยู่ที่จิตที่ใจของเรานั่นเองเมื่อเราไม่ส่งจิตส่งใจออกไปภายนอกจิตใจของเราก็อยู่ในความสงบความสงัด แต่ถ้าจิตใจมันยังไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์เนี่ย เราจะรักษาจิตของเราอยู่ภายใน อยู่เฉพาะภายในจิตในใจเองไม่ออกไปเกี่ยวข้องพุ่งพ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายกับภายนอกเราไม่สามารถรักษาได้เพราะจิตใจของเรายังไม่มีหลักนั่นเองพอมีสิ่งใดมากระทบมาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายจิตมันก็วิ่งไปเกาะเกี่ยวทันทีแหละโดดไปเกาะเกี่ยวทันทีพอเกาะเกี่ยวกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นมันก็เข้ามาเป็นอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายครอบงำจิตใจของเราให้ว้าวุ่นให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจึงหาความสงบไม่ได้ นั่นในสภาพแวดล้อมที่มีแต่สิ่งที่มาส่งเสริมมายุแย่มาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายของเรานั่นเองเพราะฉะนั้น พวกเราได้ความสงบความสงัดภายนอกอย่างในขณะนี้แล้วเราก็ต้องรีบเร่งขวนขวายเอาโอกาสนี้แหละมาอบรมจิตอบรมใจของเราเองเบื้องต้นพยายามทำความสงบให้เกิดขึ้นมีขึ้นเพราะจิตที่ไม่มีความสงบแล้วเราจะไปหาความสุขที่ไหนได้ล่ะมันมีแต่การคาดหมายไปตลอดหลอกเจ้าของไปตลอดนั่นแหละอันนั้นมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมันเป็นความสุขอย่างหลอกลวงแบบคาดหมายแล้วเราก็วิ่งไปตามความคาดหมายนั่นแหละ ไอ้การวิ่งไปตามความคาดหมายมันก็มีแต่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวมีความยากความลำบากมีความทุกข์ พอได้มาตามความคาดหมายของ ความลุ่มหลงมัวเมาภายในจิตในใจของเราจิตก็ไม่หยุดในสิ่งที่เราได้มา มันก็ไปคาดหมายต่อไปข้างหน้าเลยแหละไอ้สิ่งที่เราได้มามันก็เลยกลายมาเป็นภาระมาเป็นความพลุงพลังขึ้นมาในชีวิตของตนเองอีกนั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้ความสุขมันจึงไม่ปรากฏขึ้นไม่เกิดขึ้นมา จากความคาดหมาย จากความยึดมั่นถือมั่นแต่ความสุขจะเกิดขึ้นมาอย่างแท้จริงก็เกิดขึ้นมาภายในจิตในใจของเรานับตั้งแต่เบื้องต้นก็คือความสงบพระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีความสุขอื่นกับความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสจากธรรมารมณ์ต่างๆทั้งหลายที่พวกเราพากันคาดหมายพากันยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ มันจะมาเปรียบเทียบกับความสุขจากความสงบนี่ไม่มีเลยไม่ได้เลยเมื่อเรา จะมั่นใจเราจะแน่ใจเมื่อจิตเราสัมผัสกับความสงบนั่นเอง จากนั้นหลังจากจิตที่มีความสงบแล้วออกเดินทางด้านปัญญาเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าจิตของเราจะก้าวหน้าก้าวหน้าไปบนเส้นทางแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมของเราอย่างรวดเร็วเมื่อเราเดินทางด้านปัญญาเพราะมีตัวสมาธิหรือความสงบภายในจิตในใจเป็นตัวหนุนเพราะฉะนั้นโอกาสนี้แหละพวกเราทุกท่านทุกคนอยู่ภายในวัดเนี่ยเมื่อเราไม่ได้มีภาระธุระปะปังเกี่ยวข้องกับอะไรต่ออะไรมากมายไก่กองแล้วข้างนอกบุคคลภายนอกก็ไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับพวกเราเพราะในขณะนี้เป็นขณะที่พวกเราป้องกันระมัดระวังอยู่ในมาตรการของการป้องกันโควิดเราปิดวัดก็เป็นโอกาสที่พวกเราทุกท่านทุกคนควรที่จะน้อมเอาโอกาสนี้แหละมารีบเร่งประกอบความภาคความเพียรอบรมจิตอบรมใจของเราให้เป็นจิตใจที่มีความประเสริฐเป็นจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่ในธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคน รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา เตโย วิวัจจันตุสัมภโล สัตมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภวะอภิวันทนาสิริสานิจัง ทายปัจจายโด ใจ ตาร ธรรมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสา โดยคารโขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตวาน อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะ สทาโสติภวันตุเต